คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดนั้นมีอยู่แล้ว แต่คุณแค่ไม่ได้อยู่ในความถี่ที่เหมาะสม ที่จะเข้าถึงมัน ฟังดูเหมือนบ้าฉันรู้แต่บอกฉันหน่อยว่าคุณเคยเห็นคนที่ไม่ฉลาดเท่าคุณแต่กลับได้เงินมากกว่ามีอิสรภาพมากกว่า และมีความสุขมากกว่ากี่ครั้งแล้ว ในขณะที่คุณสงสัยว่า ฉันผิดตรงไหน ความจริงคือไม่มีอะไรผิดกับคุณเลยยอมีเพียงสิ่งผิดปกติในความถี่ที่คุณกำลังสั่นอยู่ตอนนี้ และมันส่งผลต่อทุกสิ่ง ในชีวิตของคุณเงินของคุณความสัมพันธ์ของคุณสุขภาพของคุณ และแม้แต่ความนับถือตนเองของคุณแต่วัน นี้ในแค่สามขั้นตอนง่ายๆ ฉันจะบอกคุณว่าทำอย่างไร ถึงจะเปลี่ยนความถี่นี้ และเมื่อมันเกิดขึ้น ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปมองดูผลลัพธ์ของคุณตอนนี้ให้ดีอย่าละสายตาสังเกตว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่บิลที่สะสมอยู่ความสัมพันธ์ที่เริ่มเย็นชาพลังงานที่คุณรู้สึกเมื่อตื่นนอน ถ้าคุณยังรู้สึกอยู่แล้วตอบอย่างจริงใจนะว่านี่คือทั้งหมดที่คุณคิดว่าคุณสมควรได้รับหรือเปล่า ถ้าใช่ก็อธิบายได้ทั้งหมดแล้ว ความจริงก็คือคุณสามารถดึงดูดได้เฉพาะสิ่งที่สอดคล้องกับความถี่ที่คุณสั่นไหวเท่านั้น และไม่มีข้อยกเว้นคนส่วนใหญ่ ต้องการเปลี่ยนชีวิตแต่กลับยืนยัน ที่จะสั่นในแบบเดิมๆคิดในแง่และบอกพูดถึงความขาดแคลนนอบนรัฐบาลรถติดเงินเฟ้อหัวหน้าแต่ไม่เคยหยุดคิดเลยว่า ถ้าปัญหาอยู่ที่คลื่นความคิดที่ฉัน ตั้งใจรับฟังละ คุณเคยละองค์ฟังสถานีวิทยุ โดยไม่ได้ปรับความถี่ให้ถูกต้องไหม คุณจะได้ยินแค่เสียงรบกวนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณหมุนปุ่ม จนเจอความถี่ที่ถูกต้อง เพลงจะชัดเจนไม่มีการระบวนชีวิตก็ทำงาน เหมือนกันผลลัพธ์ที่คุณต้องการมีอยู่แล้ว แต่มันกำลังเล่นอยู่ในความถี่อื่น คุณจะไม่ได้ยินเสียงความสำเร็จถ้าคุณตั้งใจรับฟังความผิดหวังในช่วงเวลาที่ฉันมีรายได้เพียง สี่พัน ดอลลาร์ต่อปีและเป็นหนี้ หกพัน ดอลลาร์ฉันเต็มไปด้วยความกลัวความคิดของฉันเต็มไปด้วยหนี้สินฉันหลีกเลี่ยงการรับโทรศัพท์ไม่กล้าออกจากบ้านและรู้สึกอายสิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดคือแม้จะตกอยู่ในหลุมลึกเช่นนั้นฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่าฉันสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของตัวเองได้ฉันคิดว่านั่นคือโชคชะตาของฉันชีวิตฉันถูกกำหนดไว้แล้วไม่เปลี่ยนแปลงงอได้ แต่ไม่ใช่เลยยอและชีวิตของคุณก็ไม่ใช่เช่นนั้น คุณเคยคิดไหมว่าคุณนิยามตัวเองตามผลลัพธ์ที่ได้บ่อยแค่ไหน คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันจน ฉันโชคร้าย ไม่มีอะไรเป็นไปด้วยดีเลยยอ ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วคุณไม่ใช่สิ่งเหล่านั้น คุณแค่ใช้ชีวิตเหมือนอย่างนั้น เพราะคุณยอมรับความถี่นั้นเป็นของตัวเอง และทุกความคิดทุกความรู้สึกจะเสริมสร้างความถี่นั้น ให้แข็งแกร่งขึ้นจนกระทั่งวันที่ฉันเข้าใจว่าโลกภายนอกของฉันคือภาพสะท้อนที่แม่นยำของโลกภายในของฉันทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน นี่ยนไปมีคนคนหนึ่งสอนฉัน เรื่องนี้เขาขอให้ฉันดูผลลัพธ์ของตัวเอง รายได้สุขภาพระดับความสุข แล้วถามว่า นี่คือสิ่งที่คุณอยากมีต่อไปหรือ คำถามนั้นทำให้ฉันสะเทือนใจไม่ใช่เพราะเขาตะโกนใส่ แต่เพราะเขาแสดงให้ฉันเห็นว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นแค่ภาพสะท้อนของความถี่ที่ผิดที่ฉันติดอยู่เหมือนมีผ้าคลุมตาถูกถอดออกจากดวงตาของฉันและฉัน เริ่มเข้าใจการทำงานของชีวิตอย่างชัดเจนความถี่ที่คุณสั่นไหว เป็นตัวกำหนดสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาและวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ก็คือเปลี่ยนความถี่นี้ ตอนนี้คุณอาจคิดว่าแต่บ๊อบฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันอยู่ที่ความถี่ไหนง่ายมากดูผลลัพธ์ของคุณมันไม่โกหกคุณอาจพูดว่าคุณอยากรวยแต่ถ้าคุณยังสั่นด้วยความกลัวสงสัยและความรู้สึกผิดคุณกำลังตั้งความถี่อยู่ที่ความขาดแคลนอและความขาดแคลนน่าจะยังคงโทรหาทุกวันมันเจ็บปวดไหมที่รับรู้เรื่องนี้ ใช่แต่มันก็ประดอยเพราะถ้าผลลัพธ์มาจากความถี่และความถี่มาจากสิ่งที่คุณคิดและรู้สึก คุณก็เปลี่ยนทุกอย่างได้และไม่สำคัญว่าคุณจะโตมากับความเชื่อที่ว่าเงินสกปรกคนรวยไปไม่ได้สวรรค์หรือชีวิตมันลำบากความเชื่อเหล่านั้นไม่ใช่กฎเกณฑ์แต่เป็นเพียงโปรแกรมในจิตใจที่คุณเปลี่ยนได้มีข้อมูลที่เคยทำให้ฉันสะดุดใจมากมากกว่าร้อยละแปดสิบของคนรายงานว่าพวกเขาไม่พอใจกับงานที่ทำและส่วนใหญ่ไม่เคยพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรยอทำไม เพราะพวกเขาเชื่อว่าทำไม่ได้พวกเขาถูกฝึกให้คิดแบบจำกัด ยอมรับสิ่งที่มีและขอบคุณกับสิ่งน้อยนิด และเมื่อคุณอยู่ในสภาพแบบนี้โอกาสดีๆที่เข้ามาก็จะผ่านเลยอไปโดยที่คุณไม่เห็นมันเลยอ เพราะคุณอยู่ในความถี่ที่ผิดฉันเคยสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองฉันเริ่มเห็นโอกาสก็ต่อเมื่อฉันเปลี่ยนแปลง งั้นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเองก่อนหน้านั้นฉันอาจสะดุดล้มงอกับหีบสมบัติทองคำแต่ก็ยังคงบ่นถึงความเจ็บที่นิ้วหัวแม่เท้าทุกสิ่งเปลี่ยนไปเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงงอและการเปลี่ยนแปลงงอนั้น เริ่มจากการยอมรับอย่างจริงใจว่าคุณอยู่ที่ไหน ดังนั้นฉันจึงถามคุณว่าตอนนี้ความถี่ของคุณเป็นอย่างไรเป็นความกลัวหรือความมั่นใจเป็นความขาดแคลนหรือความมั่งคั่งเป็นความรู้สึกผิด หรือความรู้สึกว่าคุณสมควรได้รับ โปรดใส่ใจเรื่องนี้เพราะถ้าคุณยังแซงทำเป็นไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนคุณก็จะยังหลังงอทางต่อไปและชีวิตไม่เคยรอใครที่ไม่เคลื่อนไหวทุกสิ่งที่คุณปรารถนามีอยู่แล้วในรูปแบบของความเป็นไปได้กำลังรอให้คุณปรับตัวให้เข้ากับความถี่ที่ถูกต้องและนี่คือส่วนที่ยากที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่คือการเข้าใจว่าแค่ต้องการอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้น มันเหมือนกับสถานีวิทยุ ถ้าคุณตั้งความถี่ต่ำกว่าหนึ่งหมายเลขของคุณจะได้ยินแต่เสียงรบกวนถ้าสูงกว่าหนึ่งหมายเลขก็ยังเป็นเสียงรบกวนแต่เมื่อคุณตั้งความถี่ถูกต้องเพลงจะเล่นอย่างชัดเจนความสำเร็จก็ทำงานแบบเดียวกันคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ดีใช่ไหมชีวิตการเงินที่มั่นคง ร่างกายที่เต็มไปด้วยพลังผลลัพธ์แต่ละอย่างนี้สั่นสะเทือนในความถี่ที่แตกต่างกันและคำถามที่คุณต้องถามตัวเองไม่ใช่ฉันจะได้สิ่งนี้อย่างไรแต่เป็ด นอฉันจะกลายเป็นสิ่งนี้ได้อย่างไร เพราะนั่นคือวิธีที่มันทำงานคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นและถ้าคุณต้องการสิ่งที่ยังไม่มีนั่นเพราะคุณยังไม่เข้ากันได้กับสิ่งนั้นหลายคนละอกตัวเองว่าต้องทำงานหนักขึ้นหรือรอโอกาสหรือรอให้มีคนมาช่วยแต่พวกเขากำลังมองผิดทางสิ่งที่คุณตามหานั้นไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่มันอยู่ภายในและมันจะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงสภาพภายในตัวเองฉันจำได้ชัดเจนว่าหลักการนี้เปลี่ยนชีวิตฉันอย่างไรทุกอย่างเริ่มต้นจากบัตรใบหัก หนึ่งกระดาษแผ่นเล็กๆที่ฉันเขียนข้อความว่าฉันจะได้เงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับหลายคนนั่นดูเหมือนฝันและมอมอแล้งๆสำหรับฉันก็เช่นกันฉันไม่ได้เชื่ออย่างจริงจังแต่ฉันก็ทำเพราะมีคนที่รู้มากกว่าฉันบอกว่าอ่านบัตรนี้ทุกวันตอนเช้าก่อนนอนทุกครั้งที่จำได้คิดถึงมันตนอดเวลาจินตนาการว่ามันเป็นอย่างไรตอนแรกมันดูไร้สาระแต่ฉันยังทำต่อไปฉันอ่านซ้ำๆและจินตนาการและบางอย่างก็เริ่มเกิดขึ้นฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงออกจากข้างในเริ่มคิดเหมือนคนที่จะได้เงินจำนวนนี้เริ่มทำตัวเห เหมือนคนที่ได้เงินจำนวนนี้เริ่มเห็นโอกาสที่เคยมองไม่เห็นไม่ใช่เพราะมันไม่มีแต่เพราะความถี่ของฉันต่างออกไปฉันเคยปรับความถี่กับความกลัวความสงสัยและหนี้สินและสิ่งที่ฉันเห็นก็มีแต่ความขาดแคลนเมื่อฉันเปลี่ยนความรู้สึกทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอนั่นคือเหตุผลที่ฉันได้ยินคนพูดว่ามีเงินดีๆจากการทำความสะอาดพื้นเมื่อก่อนฉันคงไม่สนใจแต่ตอนนั้นใจฉันเปิดกว้างรับฟังได้ฉันคิดว่าทำไมไม่องดูล่ะและฉันก้อนองฉันยืมเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐแม้ไม่รู้ว่าจะคืนอย่างไรแล้วชี อ้ออุปกรณ์เริ่มต้นทำความสะอาดแค่สำนักงานเดียวแล้วสำนักงานที่สองแล้วที่สาม และเมื่อฉันรู้ตัวฉันกำลังบริหารสัญญาในหลายเมืองและได้เงินมากกว่าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีทุกอย่างเริ่มจากบัตรใบหนึ่งทุกอย่างเริ่มจากความคิดที่ถูกปลูกฝังอย่างต่อเนื่องและเลี้ยงดูทุกวันและนั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องทำมันไม่มีประโยชน์ที่จะหวังสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงครั้งเดียวแล้วกลับไปบนเรื่องชีวิตมันไม่มีประโยชน์ที่จะฝันอยากมีเงินมากขึ้นในขณะที่ความคิดของคุณยังสั่นสะเทือนด้วยฉันไม่มีมันยัก หากหรือมันเป็นไปไม่ได้เพราะตราบใดที่คุณคิดแบบนั้นคุณก็จะยังคงอยู่ไกลจากสิ่งที่ต้องการนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันขอท้าทายคุณในสามวันข้างหน้าเขียนและงอบนกระดาษสิ่งที่คุณต้องการให้ชัดเจนหากเป็นเงินให้เขียนจำนวนหากเป็นสุขภาพให้บรรยายว่าคุณอยากรู้สึกอย่างไรหากเป็นอิสรภาพ ให้ระบุว่ามันหมายความว่ายังไงสำหรับคุณแล้วทุกเช้าเมื่อคุณตื่นนอนและทุกคืนก่อนนอนให้อ่านสิ่งนั้นออกเสียงจินตนาการว่ามันเป็นเรื่องจริงรู้สึกเหมือนคุณกำลังมีชีวิตอยู่กับมันคุณอาจคิดว่านี่ง่ายเกินไปแต่เพรา ถ้ามันง่าย จึงได้ผลจิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งใดเป็นเรื่องจริงหรือจินตนาการถ้าคุณทวนซ้ำอย่างมีอารมณ์เพียงพอเธอรับมันเป็นความจริงและเมื่อเธอรับรู้เช่นนั้นเธอก็เริ่มเปลี่ยนแปลง งอความจริงของตัวเองให้สอดคล้องกับภาพภายในใหม่นี่ไม่ใช่แนวคิดใหม่เลยยอนิโคลาเทสลาเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณอยากเข้าใจจักรวาลให้คิดในแง่ของพลังงานความถี่และการสั่นสะเทือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังสั่นสะเทือนทุกสิ่ง กำลังเคลื่อนไหวรวมถึงตัวคุณด้วยปัญหาคือคนส่วนใหญ่กำลังสั่นสะเทือนโดยอัตโนมัติถูกควบคุมด้วยความกลัวความผิดและความทรงจำในอดีตแล้วพวกเขาก็อยากเปลี่ยนผลลัพธ์โดยไม่เปลี่ยนความถี่แต่มันไม่ทำงานแบบนั้นคุณต้องมองตัวเองว่าเป็นคนที่คู่ควรมีความสามารถและสมควรได้รับสัก ยิ่งนั้นคุณต้องแสดงออกราวกับว่าคุณมีสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วซึ่งในตอนแรกมันอาจรู้สึกไม่จริงนั่นเป็นเรื่องปกติการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความไม่สบายใจแต่ถ้าคุณยังคงเดินหน้าต่อไปแม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ทันทีคุณจะสังเกตเห็นว่าบางสิ่งเริ่มเคลื่อนไหวคุณเจอคนที่ชี้ทางให้ไอเดียเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดคำเชิญหนึ่งปรากฏขึ้นแหล่งทรัพยากรที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลันสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความถี่หากคุณปรับตัวเข้ากับสิ่งที่คุณต้องการ จักรวาลก็จะเริ่มตอบสนองและอย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องลี้ลับราคาถูกฟิสิกส์ควอนตัมแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้สังเกตการมีผลต่อผลลัพธ์เจตนารมณ์สามารถปั้นรูปสสารได้และเจตนารมณ์เริ่มต้นจากความคิดความคิดที่ถูกทบทวนซ้ำๆจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณดังนั้นหยุดตอนนี้และถามตัวเองว่าความถี่ของความปรารถนาของฉันคืออะไร ฉันสั่นสะเทือนรวมกับมันหรือฉันต่อต้านมันด้วยความกลัวและความสงสัย เพราะความจริงก็คือคุณไม่จำเป็นต้องไล่ตามสิ่งที่ต้องการคุณแค่ต้องกลายเป็นคนที่เข้ากันได้กับมันแหละ ห่อวอสิ่งนั้นจะมาหาคุณโดยไม่ต้องพยายามหรือสู้รบเหมือนทองคำที่ละออยอยู่กลางอากาศและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นคุณจะรู้ว่าชีวิตไม่เคยเกี่ยวกับการวิ่งตามแต่เป็นเรื่องของการปรับจูนคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคุณถึงทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆแม้ว่าคุณรู้ว่ามันไม่พาคุณไปไหนคุณเคยพูดกับตัวเองว่าฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรแต่ฉันทำไม่ได้หรือไม่ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนมากกว่าที่คุณคิดสาเหตุมาจากสิ่งที่แทบไม่มีใครรู้จักแต่ควบคุมทุกอย่างแบบแผนความคิดแบบแผนความคิดคือชุดของความเชื่อนิสัยและความคิดคง ที่ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกมันควบคุมชีวิตของคุณทางเลือกของคุณการตัดสินใจของคุณแม้เมื่อคุณคิดว่าคุณกำลังควบคุมตัวเองและสิ่งที่โหดร้ายที่สุดคือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าถูกควบคุมพวกเขาคิดว่าตัวเองกำลังเลือกแต่แท้จริงแล้วพวกเขาแค่ทำซ้ำแบบแผนที่ถูกโปรแกรมไว้ตั้งแต่เด็กจากครอบครัวโรงเรียนและสังคมฉันก็เคยเป็นแบบนั้นตอนฉันยังเด็กฉันไม่รู้จักคำว่าแบบแผนความคิด ดังนั้นชีวิตของฉันจึงเต็มไปด้วยการตัดสินใจโดยอัตโนมัติซึ่งมักจะไม่ดีฉันกระโดดจากงานหนึ่งไปอีกงานหนึ่งโดยไม่มีเป้าหมายไม่มีความทะเยอทะยานใช้ชีวิตเหมือนกำลังถูกลังถูนงอโทษที่ฉันเองก็ไม่เข้าใจ จนวันหนึ่งมีคนให้ฉันดูแผ่นกระดาษเขาวาดตัว อา และบอกว่า ตัว อา นี้แทนผลลัพธ์ของคุณแล้วเขาเขียนตัวอักษรสามตัวข้างๆคือ H S W ความสุขสุขภาพและความมั่งคั่งแล้วเขาถามว่าคุณมีสิ่งเหล่านี้ไหม คำตอบของฉันคือไม่ฉันไม่มีสิ่งใดในสามสิ่งนั้นเลยยอ จากนั้นเขาก็จ้องมาที่ฉันและพูดว่าถ้าคุณไม่เปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างในไม่มีอะไรข้างนอกจะเปลี่ยนคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดใส่ฉันครั้งแรกที่ฉันเข้าใจว่าผลลัพธ์ของฉันไม่ใช่ปัญหาผลลัพธ์เป็นเพียงอาการเท่านั้นปัญหาที่แท้จริงคือโปรแกรมที่ทำงานอยู่ภายในตัวฉันแบบแผนความคิดและฉันไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไรคุณอาจเคยเห็นคนที่ฉลาดมากมีความรู้เต็มเปี่ยมแต่กลับใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานหรือคนที่มีใบปริญญาเต็มตัวแต่กลับเป็นหนี้สินและผิดหวังเสมอนั่นเป็นเพราะความรู้ไม่ได้เปลี่ยนผลลัพธ์ ความรู้อยู่ในจิตสำนึกสิ่งที่เปลี่ยนผลลัพธ์คือสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเป็นสิ่งที่ถูกยอมรับเป็นความจริงโดยไม่เคยตั้งคำถาม ถ้าสิ่งนี้ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงงอคนคนนั้นอาจจะเรียนรู้เป็นสิบปีแต่ก็จะยังคงทำเหมือนเดิม และองค์คิดดูว่ากี่ครั้งแล้วที่คุณตัดสินใจจะลดน้ำหนัก แต่ผ่านไปสามวันคุณก็กลับมากินสิ่งที่เคยสัญญาว่าจะเลิกกี่ครั้งที่คุณสัญญาจะเก็บเงินแต่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์คุณก็เป็นหนี้อีกครั้งคุณรู้ว่าคุณควรทำอะไรแต่ก็ไม่ได้ทำนั่นคือแบบแผนความคิดที่ดึงคุณกลับไปยังสิ่งที่คุ้นเคยที่สะดวกสบายแม้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้คุณทุกข์ทรมานก็ตามและอย่าคิดว่านี่เป็นปัญหาของความมีวินัยหรือความขี้เกียจเลย ยอ นี่คือโปรแกรมอย่างหนึ่งคุณกำลังพยายามใช้ซอฟต์แวร์เก่าเพื่อใช้ชีวิตใหม่ แต่จิตใต้สำนึกนั้นมีพลังมากกว่าสติสัมปชัญญะมากมันจะทำงานตามสิ่งที่ถูกติดตั้งไว้โดยไม่ตั้งคำถามนั่นคือเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงนิสัยดูเหมือนเป็นเรื่องยากเพราะคุณกำลังพยายามว่ายทวนน้ำเชี่ยวที่ถูกสร้างขึ้นมาตลอดชีวิตของคุณถ้าคุณกำลังคิดว่าแล้วไม่มีทางแก้ไขได้ใช่ไหม ผมบอกคุณได้ว่ามีทางแน่นอนแต่ก้าวแรกคือการตระหนักรู้ในเรื่องนี้หยุดสู้กับอาการและไปที่ต้นเหตุโดยตรงคุณต้องตั้งโปรแกรมใหม่จิตใต้สำนึกขอ งักคุณและนั่นต้องการการทำซ้ำอารมณ์และสมาธิผมเริ่มเปลี่ยนแปลงงอนี้ ด้วยวิธีง่ายๆคือการจินตนาการซ้ำๆทุกวันถึงภาพลักษณ์ของคนที่ผมอยากเป็นแม้ไม่เชื่อและแม้คิดว่ามันไร้สาระทีละน้อยภาพนั้นก็ค่อยๆซึมลึกเข้าสู่จิตใต้สำนึกของผมเริ่มแทนที่ความเชื่อเก่าๆและเมื่อเวลาผ่านไปพฤติกรรมก็เริ่มเปลี่ยนไปและผลลัพธ์ก็เช่นกัน แต่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติโครงสร้างความคิดเดิมต่อต้านเสมอมันจะพยายามโน้มน้าวคุณว่าไม่คุ้มค่าสายเกินไปหรือเป็นเรื่องของคนเพ้อฝันมันจะใช้ตันกับความทรงจำและประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อให้คุณอยู่กับที่และนั่นคือจุดที่คุณต้องเข้มแข็ง ต้องยืนหยัดเพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนโปรแกรมนี้คุณจะใช้ชีวิตวนซ้ำแบบเดิมไปตลอดชีวิตคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ชีวิตจริงๆแต่แค่ทำซ้ำและคิดว่านั่นคือเรื่องปกติคิดว่านี่แหละชีวิตแต่ไม่ใช่คุณไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อเอาตัวรอดแต่เพื่อเติบโตเพื่อสร้างสรรค์เพื่อขยาย หายตัวและคุณจะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจเปลี่ยนโครงสร้างความคิดที่ผูกมัดคุณจริงๆคำถามคือคุณพร้อมหรือยังพร้อมที่จะเผชิญความไม่สบายใจชั่วคราวจากการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งเพื่อสุดท้ายได้ใช้ชีวิตที่คุณปรารถนาหรือจะติดอยู่ในวงจรซ้ำซากที่ไม่เคยพาคุณไปไหน มีแค่คุณเท่านั้นที่ตัดสินใจได้แต่จงรู้ไว้ว่าสิ่งที่ยับยั้งคุณไม่ใช่ความขาดแคลนและความสามารถหรือความฉลาดหรือโชคชะตาแต่มันคือโครงสร้างความคิดและข่าวดีคือมันเขียนใหม่ได้ตราบใดที่คุณพร้อมเขียนเรื่องราวใหม่ความถี่ใหม่และตัวตนหาย เมื่อคุณไม่ใช่ร่างกายที่เห็นในกระจกไม่ใช่ชื่อที่คนตั้งให้หรือเรื่องเล่าที่คนบอกคุณว่าคุณคือใครหรือควรจะเป็นอย่างไรคุณคือพลังงานคือสนามสั่นสะเทือนที่เคลื่อนไหวตนอดเวลาพลังงานนี้มีรูปร่างมีพลังและมีทิศทางปัญหาคือคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยตัดขาดจากความจริงนี้พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นแค่เนื้อหนังกระดูกและหมายเลขประจำตัวประชาชน ดังนั้นจึงใช้ชีวิตอย่างจำกัดผิดหวังและติดอยู่ในเวอร์ชั่นเล็กๆของตัวเอง วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าเราทำจากอะตอมและอะตอมเหล่านี้ไม่ใช่วัตถุแข็งแต่เป็นช่องว่างที่เต็มไปด้วยอนุภาคที่สั่นสะเทือนเมื่อคุณมองมือของคุณมันดูเหมือนแข็งแต่จริงๆแล้วมันคือสนามสั่นสะเทือนที่มีความถี่ซึ่งดวงตาของคุณสามารถรับรู้ได้และที่น่าทึ่งที่สุดคืออะตอมเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องและก็เปลี่ยนพลังงานกับสิ่งแวดล้อมตนอดเวลานั่นหมายความว่าคุณคือระบบเปิดไม่ใช่ระบบปิดคุณกำลังสร้างตัวเองขึ้นใหม่เสมอแต่สร้างขึ้นใหม่บนพื้นฐานอะไรบนภาพลักษณ์ที่คุณมีต่อตัวเอง หากภาพลักษณ์นั้นคือความขาดแคลนความรู้สึกผิด หรือข้อจำกัด นั่นคือสิ่งที่พลังงานของคุณส่งออกไปและนั่นคือสิ่งที่คุณดึงดูดกลับมาจักรวาลไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณบอกว่าคุณต้องการแต่มันตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็นในแก่น แท้มันตอบสนองต่อความถี่ของคุณนั่นคือเหตุผลที่คนจำนวนมากพูดถึงความมั่งคั่งแต่กลับใช้ชีวิตอย่างขาดแคลนเพราะพวกเขาสั่นสะเทือนเหมือนคนที่สงสัยกลัวและไม่รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรและจักรวาลตอบกลับว่าได้เลยยอนี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกมากขึ้นแต่เมื่อคุณเปลี่ยนความถี่ทุกอย่าง งอก็เปลี่ยนเพื่อสิ่งนี้คุณต้องเข้าใจพลังของจิตใจจิตใจของคุณไม่ได้อยู่แค่ในหัวมันอยู่ทั่วทั้งสนามพลังงานของคุณมันคือเครื่องมือสร้างสรรค์ที่เชื่อมโยงโดยตรงกับแหล่งพลังงานที่สนับสนุนทุกสิ่งที่มีอยู่และเมื่อคุณเข้าใจวิธีการนำพลังนี้ไปใช้คุณก็เริ่มสร้างความเป็นจริงของคุณด้วยความตั้งใจมีคำพูดของราฟวันโดเอเมอร์สันที่กล่าวว่าจงทำสิ่งนั้นแล้วเจ้าจะมีพลังที่จะทำมันดูเหมือนจะขัดแย้งแต่เป็นความจริงลึกซึ้งคุณไม่ได้รับพลังก่อนการกระทำพลังจะมาเมื่อคุณตัดสินใจทำและการตัดสินใจนี้ต้องทำด้วยความชัดเจนความมั่นคงและการมีสติเต็มที่ เมื่อคุณตัดสินใจสิ่งใดด้วยทั้งหัวใจและจิตวิญญาณของคุณคุณจะเข้าสู่ความถี่ของความจริงนั้น และ ถ้าเมื่อคุณอยู่ในความถี่ที่ถูกต้องความจริงนั้นก็จะเริ่มดึงดูดคุณมานั่นคือวิธีที่ฉันเปลี่ยนชีวิตตัวเองมันไม่ใช่โชคช่วยไม่ใช่ความบังเอิญของโชคชะตาแต่มันคือการตัดสินใจความตั้งใจและความสอดคล้องใจฉันตัดสินใจที่จะมีชีวิตด้วยจุดมุ่งหมายที่จะช่วยเหลือผู้อื่นให้เข้าถึงพลังนี้และจนถึงทุกวันนี้หลังจากผ่านมาหลายสิบปีฉันยังคงเดินบนเส้นทางนี้อย่างมั่นคงไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะมันเป็นจริงฉันเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นทุกวันกับตัวฉันกับนักเรียนของฉันกับผู้คนทั่วไปที่เพียงแค่เปลี่ยนวิธีมองตัวเองคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนเป็นตัวประกอบในเรื่องราวของตัวเองเดินผ่านวันเวลาเหมือนถูกทำให้ชาตื่นขึ้นทำงานจ่ายบิลนอนหลับ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆหวังว่าบางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงงอที่ข้างนอกแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงงอจนกว่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงภายในคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นตัวประกอบคุณคือตัวเอกผู้กำกับและนักเขียนบทและสิ่งเดียวที่แยกคุณออกจากชีวิต ที่คุณต้องการคือความถี่ที่คุณกำลังสั่นสะเทือนเพื่อเปลี่ยนความถี่นี้คุณต้องหยุดมองแค่สิ่งที่ตาเห็น เพราะตาเห็นได้แค่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นแล้วมันไม่สามารถแสดงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้สำหรับสิ่งนั้นคุณต้องใช้การมองเห็นแบบอื่นคือจินตนาการสัญชาตญาณและการรับรู้นี่คือความสามารถชั้นสูงของคุณและถ้าคุณไม่ใช้มันคือการเสียทรัพยากรที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมีคนส่วนใหญ่มักถูกฝึกให้ใช้ชีวิตผ่านประสาทสัมผัสคือการมองเห็นการได้ยินและการสัมผัสแต่ประสาทสัมผัสเหล่านี้ยืนยันเพียงสิ่งที่มีอยู่ แล้วพวกมันไม่มีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งที่สร้างสรรค์คือจิตใจคือภาพที่คุณเก็บไว้ในใจภาพนี้ ต้องได้รับการบำรุงด้วยความตั้งใจความสม่ำเสมอและความรู้สึกคุณต้องจินตนาการว่าการตื่นขึ้นมาทุกวันด้วยความสงบจะเป็นอย่างไรการได้ขับรถยนต์ใหม่ของคุณจะเป็นอย่างไรการดูบัญชีธนาคารและเห็นจำนวนเงินที่คุณฝันถึงเช่นในประเทศไทยประมาณสามล้านบาทสามล้านบาทที่เขียนออกมาเป็นคำแต่คุณต้องจินตนาการด้วยความรู้สึกเชื่อมั่นขอบคุณราวกับว่าสิ่งนั้นเป็นจริงแล้วเพราะในระดับพลังงานมันเป็นจริงแล้ว ไอน์สไตน์กล่าวว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้และเขารู้ว่าตัวเองพูดถึงอะไร เพราะจินตนาการเป็นเมล็ดพันธุ์ของความจริงใหม่ มันทำลายแบบแผนเดิมเปลี่ยนความถี่ทำให้คุณเคลื่อนไปยังที่ที่คุณต้องการถ้าคุณยังรู้สึกยากจะเชื่อฉัน ถามคุณว่าคุณเคยรู้สึกบางสิ่งเกิดขึ้นก่อนที่จะเห็นหรือไม่ กี่ครั้งที่ร่างกายคุณตอบสนองต่อความคิดราวกับว่าเป็นความจริง ความกลัวความทรงจำหรือความปรารถนา นี่คือหลักฐานว่าจิตใจไม่แยกแยะระหว่างความจริงกับจินตนาการแล้วทำไมคุณยังปล่อยให้ความกลัวบาดแผลและความคิด ของการขาดแคลนนั้นมีอำนาจเหนือคุณในเมื่อคุณใช้กลไกเดียวกันนี้สร้างความสุขความมั่งคั่งและความมั่นใจได้คุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงงนจึงจะเปลี่ยนได้คุณเปลี่ยนได้ตอนนี้ไม่ใช่เมื่อคุณได้งานใหม่ไม่ใช่เมื่อคุณชำระหนี้หมดไม่ใช่เมื่อใครบางคนรับรองคุณแต่เป็นตอนนี้ที่นี่ในสภาพที่เป็นอยู่เพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของวงจรการเปลี่ยนแปลงงอภายในสร้างความถี่ใหม่ที่ดึงดูดสถานการณ์ใหม่ๆซึ่งยืนยันตัวตนใหม่ของคุณวงจรนี้จะเกิดซ้ำแต่ครั้งนี้เพื่อคุณคุณมีพลังนี้เสมอเพียงแต่ไม่รู้วิธี นี้ใช้แต่ตอนนี้คุณรู้แล้วถามตัวเองว่าฉันพร้อมหรือยังที่จะมองตัวเองในมุมใหม่ฉันพร้อมหรือยังที่จะหยุดรออนุญาตจากโลกอเพื่อเป็นคนที่ฉันเกิดมาเป็นถ้าคุณพร้อมจักรวาลจะตอบสนองไม่ใช่ด้วยเวทมนต์แต่ด้วยความที่ความสอดคล้องและความจริงเพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการ กำลังรอคุณอยู่สิ่งที่ขาดคือการตัดสินใจสั่นสะเทือนร่วมกันประเด็นสำคัญที่สุดจากทั้งหมดที่คุณฟังมาคือคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการแต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้คือผลลัพธ์โดยตรงจากความถี่ที่คุณสั่นสะเทือน อื่นเมื่อคุณเปลี่ยนความถี่ทุกอย่างก็เปลี่ยนผลลัพธ์ความสัมพันธ์รายได้และชีวิตของคุณไม่ว่าปัจจุบัน จะเป็นอย่างไรนั่นเป็นเพียงการสะท้อนสถานะภายในของคุณจนถึงตอนนี้และตั้งแต่นี้ไปคุณสามารถเลือกเปลี่ยนแปลงงอทุกอย่างได้การตัดสินใจอยู่ในมือคุณและถ้าคุณอ่านมาถึงตรงนี้แปลว่าคุณเริ่มกระบวนการแล้วก้าวต่อไปวิดีโอต่อไปที่กำลังแสดงบนหน้าจอจะพาคุณไปไกลกว่าเดิมคุณจะก้าวขึ้นบันไดแห่งปัญญาอีกขั้นและสิ่งที่สวยงามที่สุดก็คือแค่ก้าวทีละก้าวการปรับทีละนิดการตัดสินใจครั้งละหนึ่งครั้ง หงและคุณจะดีขึ้นกว่าตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่เดินทางมาถึงตรงนี้กับฉันฉันรอคุณอยู่ในวิดีโอต่อไป